น้องกินตำกล้วย สวัสดีค่ะ มากินตำกล้วยนำกันค่ะ มาค่ะ ผู้หนึ่งกินอยู่ห่างๆผู้นี้กินอยู่ข้างหน้ากล้องเนาะอ่ะเธอ กิน คุยเด้อค่ะขอพี่น้อง ใส่มือเด้อค่ะล่างละอืมอืมหัวเกลือกัดเลยเลย
อืม
ผู้ใดเอากล้วยมากพ่อใหญ่บอกเธอสั่งเขาบอก
บ่ได้สั่ง
มันก็หูงานเนี่ย
แก แกจะเอามากินสุก
โอ้ย
มันดิบอยู่ ฉันเห็น ฉันก็เอาควักมา
มันสุกแล้วเหรอ
ยัง ยังไม่สุก มันดิบ
โอ้
เขาตัดออกกับ เครือเครือใหม่ๆ
พ่อพ่อ พ่อเห็นกล้วยแล้วก็รู้เลยแม่นบ่
อืม
อืมแซ่บเนาะอืม
เห็นไหม เผ็ดแล้วไหม
อะไรพามันเผ็ดฮะพี่น้อง
พริกใส่พริกเยอะ
หืม
ใส่พริกเยอะ
อืมตำกล้วยกินแล้วนั่งแก้วเผ็ดหาเผ็ดเด้อ
นี่ มีตอนนำเด้อ
หืม
สาววรินทร์
อืมข้อยกินบ่เป็น
บ่เป็น
ข้อยสิสีก
อืม
อืมหยุมหยุมหยุมอืมบักเขือคืน
ใส่ตั้งสองหน่วย
กินมือมันจังได้ฟีลเนาะ
อืม
อืมคันสุกแล้วพ่อบอกงิ้วเอามาตำในเด้อนาง
อืม
คิดว่ามันสิมีบ่ในโรงเรียนมีบ่
ริมคลองมันมีอยู่ เคยเห็นต้น
อืม
แต่ว่าต้นก็สูง
หวายอืมเอามากิน
เหี่ยวเบิดแล้ว
<laughs> สาวมะลิ
มีรสฝาดฝาด รสชาติ
รสชาติฝาดๆเนาะ
อืม นัว ๆ
อืม
เปรี้ยว ๆ นำหน่อย โอ๊ย เปรี้ยว ๆ ใส่บัก
บักยมก็บ่ทันได้ใหญ่
ใส่ บักยมนำ บักนาวนำพู้นเด้
อืมปีนไปปีนพากันปีนไปเอาบักยม
ว้าย
อืม บ่ทันได้กินข้าวเดะ อิ่มละกินนี่
เอาเอาอันนี้ล้างลำไส้ก่อน ดีท็อกซ์ก่อน
อืม อืม สมุนไพรล้วนๆเนาะ
อืม
อันเป็นตอนเบิดแล้วบ่
ยัง
ใส่จักตอน
สามตอนนี่มั้ง
เด้อ
นี่
จะปากจะปากจะปากกินบ่ค่อยเป็นดอกน้ำน่ะไปเริ่มซีดแล้วเด้บาดนี้อื้อหือบอกคือว่าคือยังไม่ไหน
อยู่ต้นอยู่ทาง เป็นคลอง
นี่หยังจะมาหาขวดหาไงพ่อคือมาดีค่ะ
ต้นมันเหี่ยว เหลือแต่หน่วย
อืมเข้าป่าบ่อดตายดอกบางเทื่อก็ได้ขี้เหล็ก
ป่ากรุงเทพ
อืมซุมพี่น้องบ้านเฮาล่ะมาปลูกไว้เนาะ
อืม
อืมอืมอ่ะพี่น้องมาโอ้ยนอนเอ้ยอืม
เขาว่ากินตำกล้วยถ้าไผบ่ไอเป็นปอบเด้ ไอซะแม่
โอ้ยมันบอกมันจะยานแท้หึ
อืม เอาล่ะมาตำกล้วย
ยกรุ่นใหม่
ตำกล้วยอยากกินบ่เนี่ย เปรี้ยวๆอ่ะ
ไหมลองดูไหมมันกินบ่เป็น
บ่
อืม
บ่ลองเบิ่งอ่ะ มันนัวๆส้มๆเด้
พวกเฮามันเด็กภูธรเว้ย
บ้านเรา บ้าน บ้านเราตำกินกันกล้วย
อืมบ้านเฮาบ่ได้กินได้สองคน
อืม
เป็นกลุ่ม
อืม ตำใส่ตะไคร้
อืมเท่าใดก็บ่พอหึจักหน่อยเด้อกินก่อนสิไอย้านเป็นปอบ
เขาให้ไอ ไอทำไม มันฝาดคอ
ผู้ใดพาว่าโยมเอากระดาษให้เอื้อยนั่นล่ะ
อืม เขาว่า มันก็
พอพอตาย
ตายตาย
อุ้ยซีดอันกินตำกล้วยบ่ไอเป็นปอบว่าซั่นว่าอืมอืมเจ็ดวิอะกี่วิอืม
เจ้าเป็นปอบแน่นอนเลยยายนิ่ม โอ้ย ยายสาววรินทร์
หึ ข่อยแซ่บก่อนข่อยสิไอให้ดอก เนาะพี่น้อง เห็นว่าข่อยอยู่เป็นอยู่เด้เนาะ รอกินของหมู่ก่อนไปเก็บนำกันมาหั่นเนาะ
อืม
ไปเก็บบักย่อม
บักยม
เก็บบักเฟือง
เขา เขาจะปลูกตามหน้าบ้านนะคะ กรุงเทพนะ
เขาปลูกทำไมเขาไม่กินอ่ะ
น่ะ เขาก็ปลูกไว้ประดับบ้านเขา
อืม
มันมีความหมายอะ มะยม มะเยิม
อืมนิยมชมชอบเนาะ
อืม
อืม
มะฟงมะเฟืองเนี่ย เขาก็ปลูกไว้อะ ให้รุ่งเรือง
ฉันกินผักเก่งพออย่าง แม่ฉันพากินผัก
อือ
ลูกเธอกินผักวะ
บ่ค่อยกินนะ เด็กกรุงเทพบ่ค่อยกินผัก
อืม
เห็นผักก็เขี่ย ๆ ออก
คำตาสวด
อืม คำใหญ่ ๆ ตาสวด ๆ อืม
ขออนุญาตเด้อพี่น้อง กินไปน้ำเว้าไปน้ำเนาะ อืม หาเอาหาเอา โอ้ย อืม
เอา เอาขวดนี่
เหงื่อฉันแตกอะเธอ โอ้ย
เป็นบ้ากินไปแล้ว
โอ้ย ซีซาดละบัดนี้ ยังนอนเนี่ย ฉันจะ เขาบอกว่า อืม หาเอาเด้อล่ะ น้ำพริกทูน่าเพิ่นว่า เซยโหลด อืม ซีด อืม พี่บ่าเอ้ย อืม เอาตายแล้วสิบ่ได้เอิ้นวิศวัตบ่บาดนี้
ลูก
ห่อให้มันโลด
ลูกมากินเลย
อืม เอ้ยพี่น้อง อืมอืมอืม
ก็หาอย่าง กินกล้วยก็นึกถึงเมนูนี่ขึ้นมาทันทีเลยตำกล้วย
ไปหาบอกงิ้วมาตำนะนาง พ่อลุงเขาไปทั่วเขาเห็น ขาดบอกงิ้วส่วนผสมหาเอาแถวเนี้ย
บ่ได้กินโดนแล้วเดะ
บ่ได้ก็ลักเอา เดี๋ยวเขามาเห็นกิจเขาก็จับเองอืมซุ่มนี่ตัวนี้ไปลักของกูขอโทษด้วยค่ะพี่น้อง อืม อันคนบ่อยู่ก็เอิ้นใส่ ขอในเด้อจ้าขาดส่วนผสม อืมวัดที่ดานี่เขาบ่อยู่แม่นบ่ล่ะอืมพอเฮาลงไปในคลิป มันก็เห็นแล้วว่า <laughs> สิว่าโจรก็บ่แม่นในเฮาขอแล้วเนาะ อืม
ชุมชนช่วยเหลือกันทุกอย่าง
อืม
ขาดเหลืออะไรก็ไปเอา
เฮ็ดจั่งใดน้อครูเพ็ญบาดนี้ วันเสาร์นี่ ตัดกระโปรงดำตัวนั้นออกครึ่งนึง
เออ เงียบ เงียบเข้าอีก
ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องไปล่ะ อืม